วันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับวัดเจ้าอาม วัดเจ้าอามเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ริมถนนบางขุนนนท์ แขวงบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร มีเนื้อที่ 12 ไร่ เป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสร้างขึ้นเพื่ออุทิศพระราชกุศลให้กับพระสนมเอก ที่มีนามว่าอาม หรือเจ้าอาม ที่ถูกพระองค์สั่งให้ประหารชีวิตด้วยการเข้าใจผิด ว่ามีการคบชู้สู่ชาย พร้อมกับได้สร้างพระปรางองค์ใหญ่ขึ้น องค์หนึ่งเพื่อบรรจุอัฐิพระสนมอาม วัดสร้างขึ้นปีพ.ศ. 2322 ได้รับพระราชทานวิสูงคามสีมา เมื่อแรกสร้างสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสร้างขึ้นเพื่ออุทิศพระราชกุศลให้กับพระสนมเอก ที่มีนามว่าอาม หรือเจ้าอาม การก่อสร้างยังไม่สมบูรณ์เนื่องจากพระองค์ได้เสด็จไปปราบปราม ชุมนุมข้าศึกต่างๆเป็นระยะเวลายาวนานถึง3 ปี การก่อสร้างวัดจึงได้ร้างมาเป็นเวลานานปี ต่อมาระยะหลังชาวบ้านได้ช่วยกันก่อสร้างวัด แต่เนื่องจากสิ่งก่อสร้างเหล่านั้น ได้ก่อสร้างมาเป็นเวลานานปี ขาดการบูรณะปฏิสังขรณ์ จึงได้ชำรุดทรุดโทรมผุพังไปตามสภาพ อีกทั้งการคมนาคมไม่สะดวก จึงไม่ค่อยมีผู้รู้จัก พระภิกษุสามเณรไม่ค่อยมาประจำพรรษาอยู่ ต่อมาปีพ.ศ. 2512 ในสมัย จอมพลประภาส จารุเสถียร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น พร้อมด้วย ท่านผู้หญิงสวัยจารุเสถียร และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายพลเรือนทหารและตำรวจ ได้นำกองขนาดใหญ่ มาถวายที่วัดเจ้าอาม พร้อมทั้งนำต้นศรีมหาโพธิ์ต้นสาระ ที่เอกอัครราชทูตแห่งอินเดีย นำมาจากพุทธคยาประเทศอินเดีย และยังได้เป็นเจ้าภาพบริจาคทรัพย์บูรณะปฏิสังขรณ์พระปราง ได้ทาสีพระปรางองค์ขาวทั้งองค์ และได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ มาบรรจุไว้ที่ยอดพระปรางด้วย แต่ได้เกิดเหตุการณ์ทางการเมืองทำให้การก่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์วัดได้ล้มเลิกไป ระยะหลังในสมัยท่านพระครูวินิตสาธุวัฒน์ ได้พยายามเร่ง พัฒนาวัดเจ้าอามโดยการก่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสถานะต่างๆ อาคารเสนาสนะประกอบด้วย1อุโบสถ1หลังภายในประดิษฐาน เป็นพระพุทธรูปปรางมารวิชัยหน้าตัก3ศอกเศษ หล่อด้วยโลหะ เป็นพระพุทธรูปสมัยอู่ทอง ยังมีหลวงพ่อโตในวิหาร เป็นศิลาแลงปรางมารวิชัยหน้าตัก3ศอกเศษ ปรางใหญ่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ที่สวยยอดซุ้มปราง ได้ประดิษฐานพระพุทธรูปยืนสูงประมาณ3ศอก ทั้ง4ทิศ มีพัทธสีมา รอบอุโบสถ เป็นพัทธสีมาคู่ ปกติจะมีเฉพาะพระอารามหลวงเท่านั้น ยังมีวิหารหนึ่งหลังศาลาประเรียนหนึ่งหลังสร้างในพ.ศ. 2520 และกุฏิสงฆ์จำนวน16หลัง เราสังเกตได้ง่ายครับถ้าเป็นวัดธรรมดาจะมีแค่อันเดียวครับแต่ถ้าวัดไหนที่กษัตริย์สร้างจะมีเป็นคู่ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะผมไปทำบุญ มีอะไรบ้างครับผมภายในวัดของเราดูพร้อมกันไปเลย เข้ามาก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนครับผม ทำบุญตามกำลังศรัทธา ทางวัดก็ไม่ได้กำหนดครับว่าจะทำเท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ตัวเราเองครับทำมากก็เป็น ทุกข์กับตัวเรา ทำบุญทำเพื่อความสบายใจ ก็มีครับผมไม่จะเป็นเจ้าไข่ ชอบเสี่ยงทายก็ไปได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น ท้าวเวสสุวรรณ ขอพร การเงินการงานความมั่งคั่งสำหรับท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็กราบพระรัตนตรัย แล้วก็มากราบไหว้พระรัตนตรัย ปิดทองหลังพระเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต มุมนี้ก็จะเติมน้ำมันตะเกียงครับผมสำหรับชีวิตโชติช่วงชัชวาล เติมน้ำมันตะเกียงไม่ว่าจะทำบุญลงศพ สังฆทาน วันนี้ก็มีโอกาสได้มาครับผมก็เลยมาถ่าย มาทำบุญ ส่วนผมก็ทำบุญไปแล้วครับผมทำทุกอย่างแล้วค่อยมาถ่ายทำทีหลัง ก็จะให้ท่านดูไปพร้อมๆกันเลยครับ จะพามาเดินมาอีกด้านหนึ่งครับผมอีกมุมหนึ่งของทางวัดอยู่คนละโซนกัน ก็วัตถุมงคลครับผมให้เช่าก็มีเยอะแยะ ของแท้1,000,000%ครับผมออกจากวัด ทางนี้ก็คือลานเทพครับไม่ว่าจะเป็น เทพ พระเสาทรงเสือ ด้านนี้ก็เป็นพระเจ้าตากสินมหาราชครับผมมาขอพร การเงินการงานลาภยศ อยากจะเลื่อนตำแหน่ง เขาบอกว่าให้มาขอที่นี่เลยครับผม อาจารย์ลักษณ์ฟันธง กราบบังคมทูล แล้วก็ถวายบังคม ไม่ได้กราบธรรมดานะครับคือนั่งคุกเข่าแล้วก็ก้มมือประนบกันแล้วก็ยกขึ้นแตะศีรษะ ถวายบังคม แล้วก็นี่เลยครับผมลานเทพไม่ว่าจะเป็น เทพพระเสาทรงเสือ มีหลายเทพ ไม่ว่าจะราหูเข้า ขอหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยครับผมมาที่นี่เลย พญานาคที่นี่ก็สวยงามครับไม่ต้องไปถึงคำชะโนด พญานาคบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดเจ้าอามครับ คืออาจารย์ลักษณ์ฟันธงบอกว่าสามารถเอาขวดไปกรอกได้เลยครับเอาไปบ้านล้างหน้าเอาไปหยดใส่น้ำอาบ ก็เป็นสิริมงคล ก่อนจะไปติดต่องาน พูดคุยค้าขายครับก็เอาน้ำมนต์ลูบหน้าก่อนออกจากบ้าน ชมความสวยงามครับ มาด้านนี้ก็เจ้าแม่รัศมีครับผมเจ้าแม่รัศมีก็คือเจ้าแม่แห่งเทพ มาขอพรที่นี่ได้เลยครับ อาจารย์ลักษณ์ฟันธงสำหรับวัดเจ้าอาม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามา รับชม รับฟังไปด้วยกัน วัดเจ้าอามก็มีอีกอย่างครับผมที่คนเข้ามาขอพรกันเยอะกับเจ้าอาม เรื่องของคดีต่างๆที่โดนกลั่นแกล้ง ขอให้ความจริงกระจ่างไวๆครับผมกับ เจ้าอามสนมเอกของพระเจ้าตากสินมหาราช เรื่องความรัก ก็เช่นกันสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านนะผม พบกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปวัดไหน หรือจะพาไปดูอะไร โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ